ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมก็เลยว่า มันมาคุ้มว่าฝันอะไรจังไหนพ่อบ่ฝันขันฝันฝันพ่อสิบอกซะดอกมันว่าสิมาถึงจะบ่มาเดี๋ยวนี้แล้วขอบ่ฮู้
ครับ
ฝันบ่พ่อ
ฝันผมฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเมียยิ่งมาซะแล้วคือจังเมียผมนี่ล่ะ
จ้า
ผมเคยเคยมันเคยคิวนะเมียข่อยเมียเก่าผมมาจังเสีย
ค่ะ
บอกงวดนั้นผมผมสิบอกสู่ฟังผมสิเริ่มเริ่มแรกต้นให้ฟัง
จ้า
ผมฝันผมฝันวางสิคือผมฝันเกี่ยวกับเมียผมนะอันนี้เมียผมมาหากับเด็กน้อยผู้หนึงเสียเขาสีปืนใส่ผมเสีย
จ้า
เอาไปไกล
แต่ปีเก่าพละผมจะเอาสู่ฟัง
จ้า
ผมก็เลยบอกตัวนี้ละเรามาเลี้ยงงัวนี่
อืม
ผมบาดผมฝันฝันซ้ำแกไปเลี้ยงอยู่ทงหุ่นผมไปนั่งไปบอกแกก็บ่ซื้อเลยออกมาสามตัวสี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์เอาออกเขียนไว้พากันเขียนไว้ก็บ่ซื้อ
จ้า
ออกทั้งบนทั้งล่าง
เอาฝันเมื่อคืนนี่ฝันวางใดก็พอ
ผมฝันผมผมสิบอกให้ฟังคือว่าผมฝันฝันเกี่ยวเมียเก่านี่ล่ะก็ยังว่ามันมันมานะมาเสร็จมันมาผู้ชายมานำมาแล้วมันมันมากอดกันใส่ผมสินะ
อืม
กอดใส่ผมแล้วบาดนีแก้ผ้าแซ่ยังผมก็เลยสูนผมสิบอกสู่ฟังนี่นี่ความฝันนี่นี่
ครับครับเอาเลย
ความฝัน
อ่า
พ่ออืม
ค่ะฝันจ้า
คือจำไว้บาดนีผมเลยสวนมานี่ผมได้มีดมาผมฟันผู้นั้นฟันผู้นี้ฟันเลยผมศูนย์ผมลุกขึ้นแล้ว
อืม
ครับ
ฟันเลยเออผมก็ฟันบ่ตายบ่ตายก็มันมาฟันถึงบ่อันบันไดนะบ่บ่วางง่ายตายเออ
ครับอันนี้คือความฝันเนาะพ่อเนาะ
เออความฝันสิเว้าสู่ฟังผมฝันแล้วผมก็เลยตื่นเท่าเดี๋ยวนี้ละผมฝันน้องขอนที่แจ้ง
ครับ ฝันมือคืนนี่บ่พ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
บุ้ยคือคักแต่คือโชคดีแท้
ยังว่าสิตุรวจมานี่ผมจะบอกเราอยู่
ร้อนร้อน
สดสดร้อนๆบาทนี่
เออนี่ลาเตียวคือยิ่งเป็นซีผู้ชายนี่คนนุ่มดอกบ่ถึงบ่เป็นคนกลางคนก็ตีเป็นขอตีห้าหรือตีหกก็ได้
ผู้ชายนี่หาหาก็ได้ห่กก็
ผู้หญิงเป็นสี
เออมียิ่งเป็นสี่
ได้ที่พ่อ
ผู้ชายบ่หากะหก
เออห้าห้าหกนี่ละ
จ้าตัวได้อีก
แต่ว่าผมศูนย์นี่มันต้องศูนย์อยู่แล้วล่ะมันสิผมสิซื้ออยู่เดี๋ยวนี้ผมว่าสิซื้อสองเจ็ดศูนย์นึงจ้ะผมสิซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าน้ำมึงสินะมันตีได้ทุกอย่างนะ
เอาผู้ยิ่ง ผู้ยิ่งตีเป็นซีคือไปซื้อตัวนั้นพ่อ
เอาผมสิผมผมสิซื้อไว้เองสินะเพราะผมผมบอกว่าฝันต้องงวดต้องงวดแหม่
ครับ
คือฝันต้องงวดแล้วมันขึ้นมาฝันอีกนึงเสีย
ว่า
เออ
ครับ
ครับ
ผมบอกเขาไปแล้วห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อนี่เด้อบอกเขาบอกลูกตัวนี่ละเขามาหาผมเนี่ย
ครับ
อันนี้มันฝันต้องงวดนี่เขาว่าสิมาหาอยู่เขาขันฝันนั่นสุดท้ายนี่
ครับ
เออผมก็รอเขาอยู่ แต่ว่าเขาหามาหาผมผมไม่ค่อยเห็นผมดอกผมไปเลี้ยงงัว
ครับ พ่อบ่ใครอยู่นี่เนาะ
เออบ่บ่ค่อยเห็นผมศพผมอยู่ซื่อนี่ผม
ครับ
ลามมันนอนนี่
บัดนี้เป็นตัวใดก็พ่อ
คือ
มีตัวใดแน่พ่อ
คือ ฮะ
มีตัวใดแน่ที่ตีออกมาได้
คือมียิ่งเป็นซีผู้ชายเป็นหางสิกะเตียว
ครับ หาสี่
แต่คอยบอกคอยสิบอกสู้เจ้าฟัง
พ่อ
ครับ
คอยบอกสู้ล้วนนี่ละ ภาพว่าเลขตัวนี้ไม่เคยออกจากเสียหาซี่ซี่หานี่ บาทก็บอกลูกเขยเล่าบาทนี้เราเขาไปซื้อไว้ตัวนี้เขาได้หกพันพุ่นน่ะ
อืม
เออคอยสิบอกสู้เจ้าฟัง
ครับบัดนี้วันนี้
เฮ้อมาเฮ้อมันสิมากอะไร สี่หาหาสี่เนี่ย
หาสี่สี่หาก็มีสิทธิ์มาได้เนาะพ่อเนาะ
เออเขาตีแบบนี้ เลขมันมันออกล่างว่างวดผมฝันนั่นงวดนั่น
พ่อสี อืม
มันออกล่าง ออกบนมันออกนี่นี่ หาสี่สี่หานี่
หาสี่สี่หานี่บ่ทันออกมันบ่พอ
เออมันเออมันออกมันออกล่างงวดว่าผมฝัน
เมื่อฝันเที่ยก่อนมันออกลาง
เออ
อาจฝันวันนี้มันอาจจะมาออกบนก็ได้มันบ่พอ
เออนี่ละมันเลขตัวเก่าแม่มันสิบนอยู่เนี่ย ผมบอกอยู่เนี่ย
อันคือตัวหนึ่งนี่คือหาสี่
ไปบัดผมว่าสิไปซื้อบัดผมว่าสิซื้อตัวนี้ผมเลยไม่ได้ซื้อตัวนั้นส่วนไปซื้อหกสองคน สี่ห้าห้าสี่บ่ซื้อบัดนี้ลูกเคยถามลูกเคยแก่ละ พ่อฝันตัวนี้ว่าสั่น ตัวหันตัวยังได้เงินซื้อเราได้ทำสั่นดอกเขาบอกแกสี่ห้าห้าสี่ได้ทำสั่นดอก
อืม
แกก็ไปฟาดรถ ใบลอตเตอรี่สามใบ ได้หกพัน
งวดก่อน
เอองวดก่อนมันเลยมาออกรางมันมาออกราง
อันนี้เว้า บาดนี้มาฝันอีกงวดนี้ที่พ่อ
เออไอ้นี่ไอ้หลานนี่ก็นอนอยู่นี่บ่ซื้อบอกแล้วก็บ่ซื้อ ป้าก็บ่ออกเลขล่างอีกอันเลขแปดเจ็ดก็บ่ซื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยสามงวดแล้วนี่สี่งวดแล้วนี่ เนี่ยนี่งวดที่สี่นี่นี่
พอเราฝันมาอีกนะครับ ฝันมาจังไหนก่อน
ฮะ
ฝันมาจังไหนก่อนครับ
เอาฝันแล้วเด้ก็ยังบอกไป
เออบ่บ่บ่อีกนะพ่อบ่อีกนะว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าบ่ได้ยินคักว่าซั่น
เออ คือฝันข่อยฝันเมื่อคืนข่อยฝันว่าเมียเก่านะ
ครับ
เมียเก่าให้ยามุเจ้าจำไว้
ครับ
อืมเอา
เออเมียเก่าว่าดีเขามาแก้สินแก้เสียใช้กันนั่นเสียละข่อยกระสูนนะ
เมียเก่า
ครับ
เขาเข้าไปหาข่อยนั่นเสีย ข่อยก็เลยมีดฟันฟัน เขาแน่ว่าเขาแน่สินะ
ครับ
อันนี้คือความฝันคือความฝัน
ก็เลยบ่ตาย เออความฝัน
ครับ
ผมก็เลยตีแบบนี้ล่ะนี่ตีแบบว่า
เป็นตัวไหนบ้างนี่พ่อ
ซีไม่ยิ่งเป็นซี
ครับ
ผู้ชายเป็นห้าหรือเป็นหกก็ได้เขาตีเอาผู้ชายกลางคนเสียนะ
สี่หาสี่หกบ่พ่อ
ก็ยังหลุดมุเจ้าเสียหลุดมุเจ้าเสียมาเสีย
อืมสี่หาสี่หกนี่ละ
เออ
สี่ห้าสี่หก
เออ
มีศูนย์บ่พ่อ
ก็ยังว่าศูนย์อยู่
ครับ
แต่ว่า ผมสิซื้อห้าศูนย์ศูนย์ห้าเดี๋ยวนี้
ครับ
คือว่าสิไปซื้อใบลอตเตอรี่บ่ซื้อหรอกใบลอตเตอรี่ใส่พระตุลนพระไปเบิ่งมื้อนี้
ถ้าสามตัวเป็นมีมีมีตัวใดเนี่ยพ่อ
สามตัว
ครับ
คันเขาจะซื้อก็คือว่า ตีมีเหมือนซีนวะผู้ชายเป็นห้า
ครับ ครับ
เขาก็ก็กระศูนย์ป่ะนี่
หาสี่ศูนย์บ่สี่ศูนย์หาบ่พ่อ
เออ เออเขาก็สี่ห้าศูนย์
สี่หาศูนย์เนาะ
สี่หกศูนย์
สี่หาศูนย์
ครับ
มันตีได้ทุกอย่างจังสี่นะ
สี่หกศูนย์
สี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์
ครับ เอาสองเอา
เออ
เอาสองชุดเนาะพอเนาะ
เออคือจังสี่นะข่อยจะบอกให้ผู้เจ้าฟังแต่ว่า
สี่ห้าศูนย์สี่หกศูนย์ครับ
สองจะลืมเป็นสองมันเป็นหลักเด้
สองกันมานี่มันบ่พอ
เออมันสองมันสองมาสองคนเด้
อืม
เขาก็ตีสองนั่นนั่นแล้วก็มันเรียกผม
โอ้สอง
คือยังเรียกผมเห็นมัน
ตีผู้ชายเป็นหกแล้วก็สองก็เป็นหกสองแล้วพอ
เออแต่กันนั่นละแล้วตะมูเจ้าซื้อย้ายกันนี่เมียกูนี่ก็
เอาหกสองนั่นบอกว่า
หกสองนำมาสั่นเพราะว่าเราว่า
มาถามผมว่านี่ผมว่าแล้วว่าเลขมันมีขึ้นไม่ลงเด้อท่านเราสึกหาพันงวดผมที่แรกนี่ผมไม่เคยฝันเลย
มาสองคน
เลขข่อยมันมีขึ้นมีอันนั้นได้ยาลัดข่อยบางที่เลขข่อยมันมีขึ้นมีลงเจ้าสิซื้อเจ้าก็ซื้อเด้อหกสอง เจ็ดสองบางสิฟาดเราก็ได้หกหาพันแล้วก็บ่เอาเงินมาให้ซื้อสว่างเสีย ที่แต่ลูกชายเราเอามาให้
ครับ
กันว่าจังสิเขามาทายจังสิว่าผมก็เขากระจายผมจะร้อยเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อ
อืม
สว่างนี่ยังกินสินะ
โอ้หมู
ผมว่าไม่ได้ไปเฮ็ดหยังนอก
หมูอ้วนๆหมอเพิ่นมาหาบ่
เออรู้ว่าละบางหันมันว่าไว้ก็แม่เฒ่าเพิ่น มานี่
เพิ่นมา
ก็เลยถามว่าเอา อีนางไปใส่คือบ่มาเมียตัวว่าสิ มากับแม่ แม่ยายตัวเมียทั้งทั้งเมียอันแม่เฒ่าผมตัวว่าสั่นแกว่า
ครับ
ก็เลยบอกหยอกเพิ่นนะเพิ่น
ก็ละ
จักสิได้มีผัวเขาบ่มีผมก็เลยว่า
อืม
ผมก็เลยว่าขันถือเลขสิไปแจ้งเอาดอกขนาดว่ากับ
พ่อมักตัวใดบ้านี่พ่อ มักตัวใดครับ
เอากับแล้วแต่หมู่เจ้าคือข่อยเว้าแล้วหมู่เจ้าสิมักตัวใดหมู่เจ้าก็
ป่านนี้ถ้า
ตีใส่เอา
ถ้าพ่อซื้อพ่อสิซื้อตัวใดหลายๆ
ข่อยสิซื้อเดี๋ยวนี้คือข่อยสิซื้อ เลขสามตัวนั่นวะ
ครับ
ข่อยสิซื้อสองห้าศูนย์
ครับเอา
ซื้อสองห้าศูนย์จังซี่
ครับ
อืมสี่ห้าศูนย์
เออว่าสี่ห้าศูนย์ไปจังซี่
สี่หกศูนย์
เออ
เอาสองหาศูนย์อีกบ่พ่อ
สองหาศูนย์เพิ่มบ่พ่อ
เออ นะ
สองห้าศูนย์อีก
ตุยสองคนตุยจ้อยแล้วมาเรามาโทษนี่นี่หมู่นั่นเรามาถามเลี้ยงงัวสียำเราบอกเราบอกอยู่นี่แหละก็บวชนักข่าวอัน
โอ้สองหาศูนย์
เออบัดว่าเพิ่นว่าสองห้าห้าสองมันเอาอยู่นี่เพิ่นเอาอยู่
ตัวใดมักก็มูพ่อมักตัวใดหลายก็มู
มักตัวนี้แหละข่อยมักตัวว่า ข่อยจะซื้อตัวนี้ไว้เพราะว่ามันเคย
ตัวใดจ้า
สองห้าศูนย์แล้วก็ สี่ห้าศูนย์นี่เสียไม่มีตัวซื้อ
สองห้าศูนย์กับสี่ห้าศูนย์
อืมอ๋อตัวเราสิซื้อ
เออ คือข่อยบอกร้านข่อยซื้อมันถือว่ามันที่หามันมันซื้อรถ ในมือนั้นแต่ว่าอยู่นี่แหละมันไปซื้อ
สองตัวเดพ่อมักตัวใด
นะ
สองตัวมักตัวใด
ข่อยมักกับข่อยก็มัก สี่ห้าห้าสี่ก็ได้ นี่เสียเลขสองตัว
สี่ห้า
เออ หามันมาออกบน
อืม
อืม
เออคือยังมันออกไปแล้วเขาก็ถึกไปแล้ว
เราเคยฝันจังซี่มันถือว่าซั่นนะว่า
ฝันแบบนี้เออมันมันสิอยู่วนอยู่ตัวเก่าสินะ
จ้า
ข่อยบ่บอกทั่วไปนี่ข่อยบอก
ให้ให้เรา
พ่อ
แต่ความฝันข่อย
แม่นมาพ่อยก
ถือให้แน่พ่อ
ยกยกให้แน่ครับ
ฮะ ยกตาเขาดีเด้อคนพิการเด้อจะบอกให้
บ่
นั่นแล้วเบิ่ง
พ่อหมุนมาทางพี่พ่อ
นี่
อืมเบิ่งตัวเลขกันพ่ออืม
มันมีตัวไหนล่ะมันตาบ่ค่อยดีดิ
เออ
ได้นี่พ่อได้นี่ น
เอออันนี้แต่ว่า
ี่
เอาปินมาบัดนี้พ่อ
เออเดี๋ยวให้คนเบิ่งกัน
อืมให้
ให้เรา
ที่บอกว่า
เราเบิ่งกัน
ตรวจเบิ่งก่อน
คนตัวเบิ่งกันแม่
สี่ห้าศูนย์
อันนี้นี่นี่นี่สี่ห้าห้าสี่
สี่หกศูนย์
อืมเออครับหันมาบัด
เห็นมัน นี่นี่เนี่ยเนี่ย
ครับ
หลาย
มันจะมาออกบุญนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่น้อง
เอา
อันนี้มันหาศูนย์กับแม่นตัวนี้
เบิ่งเด้ออีพ่อแล้วบ่เห็นหง
ครับ
หาศูนย์ลงมานี่สี่
อีพ่อเราตาสายตาสั้น
เออแสงตาสั้นไปได้ก้นพี่ทุกอย่างนี่ข่อยอ่ะ
อืม
ใหญ่บาปเด้อพ่อ
เออข่อยเบิ่งกัน อันนี้มันสองยังไง
โอ้เพียงก็ได้
สองห้าสี่อันนึงหกสองพ่อ
เออสองห้า
สองสองหาศูนย์พอ
หก เออนี่นี่ตัวนี้มันตัวนี้
จักสอง ที่อยู่ไส
เอาออกไปด้วย
เอาเอาหัน
โอ้
แต่ละห้า
มาก่อนพอ
มันแต่เนาะ
สี่ห้าห้าสี่ผมส่วนนี่มันนี่บ่เทิงนี่บ่
มีแต่ของแท้
พ่อสี
ซื้อพ่อ
เออ
พ่อสี
เออ
อ้าวอวยมาบัดนี้พ่อจ้า
เออ เออ
เอาสีให้เนี่ยพ่อสีให้เนี่ย
บ่เห็นหูใหญ่แล้ว
เราบ่เห็น
สี่กับสู้ตอนนั้นละตัวสี่ห้าห้าสี่ละ
สิ
เอา
อืม
กับบันห้า
ตามนั้นนะครับพี่น้อง
สี่ห้าศูนย์
โอ้ยโอ้
โดดห่านบ่ทันเด้อรุ่น
หกยังมันมันหกยังนี่
เอาภาพนิ่ง
ตัวนี้
โอ้ย
พ่อ
ฮะศูนย์มันทัดมาเสียเด้อหกศูนย์ศูนย์หก
หานมางวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เออมันหามันมางวดนี้
วันนี้มันถือมาเนาะพ่อเนาะ
เออเออเขาซื้อขึ้นซื้อลงเสียซื้อห้าศูนย์ซื้อหกศูนย์ขึ้นไปเสีย
ครับ
จ้า
มันสิมีขึ้นไม่ลงเลขข่อย
ครับครับ
อืม
เออไปสิว่า
ฮะ
อย่า